สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงรังสิตนะฮะ ก็ที่นี่เองนะฮะ ก็มีรถสองแถวนะฮะ เชื่อมไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ แล้วก็เชื่อมไปจนถึงธรรมศาสตร์รังสิตได้ด้วยนะครับ รวมถึงไปที่ธัญบุรีดรีมเวิลด์นะฮะ หลาย ๆ ที่เลยนะครับ นู่นนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็จะอยู่ตรงนู่นนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นถนนพหลโยธินนะฮะ ที่เราเห็นทางยกระดับโทลเวย์นะฮะ ตรงนี้นะครับก็มีโรงแรมบอสโอเทลนะฮะ บอกเลยนะครับว่าใครที่จะไปมอธรรมศาสตร์รังสิตหรือมอกรุงเทพนะครับ ก็สบายมากๆนะฮะ ลงไปก็จะมีรถสองแถวนะฮะ พาไปนะครับ ค่าโดยสารคนละ แปด บาทนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสตูดิโอของ Workpoint นะฮะ ก็เป็นที่ผลิตรายการเกมโชว์ต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีรังสิตไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงอัตราค่าโดยสารก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทตลอดสายนะฮะ ก็สามารถใช้บริการได้เต็มที่เลยนะฮะ จะนั่งจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มาที่สถานีรังสิตหรือว่าจะนั่งจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่ตลิ่งชันนี่ก็บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะฮะทุกคน ยี่สิบ บาทตลอดสายเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้นอกจากรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะที่ค่าโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบ บาทตลอดสายนะฮะ ส่วนสายอื่นๆนะฮะก็อดใจรอนะฮะทุกคนก็ไม่เกินปีหน้านะฮะทุกสายก็จะอยู่ที่ค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ขบวนรถก็กำลังเข้าสู่สถานีรังสิตนะฮะก็มีอีกขบวนสวนเข้ามานะครับ รอบนี้ก็ออกเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านะฮะ ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็คิดว่าต่อไปนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะขยายเส้นทางไปจนถึง ภาชีอยุธยานะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะในการ ท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดอยุธยานะฮะ จะไปท่องเที่ยวไปไหว้พระทำบุญที่อยุธยาก็บอกเลยนะครับว่าสะดวกมากๆนะฮะ ถ้าเวลานั้นมาถึงนะครับ ขบวนรถออกแล้วนะฮะ แล้วก็เห็นสตูดิโอของ Workpoint อย่างชัดเจนนะครับ
สถานีต่อไป หลักหก The next station is หลักหก Station.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีหลักหกนะฮะ ซึ่งสถานีนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อไปที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้นะฮะ ก็จะมีรถสองแถวนะให้บริการไปที่มอรังสิตนะครับ ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านจัดสรรนะทุกคน
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักหก We will be arriving shortly at หลักหก Station.
สถานีหลักหกนะฮะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
สถานีต่อไปดอนเมืองนะครับ
สถานีต่อไป ดอนเมือง The next station is Don Mueang Station.
นี่นะครับตลาดสี่มุมเมืองนะฮะ ก็เป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่เลยนะฮะสำหรับตลาดนี้นะครับ นี่นะครับหมู่บ้านจัดสรรนะ แถวนี้หมู่บ้านจัดสรรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแถวแถวรังสิตนะฮะทุกคน ชานเมืองนะฮะ ตรงนี้ขบวนรถวิ่งด้วยความเร็วมากเลยนะฮะน่าจะเต็มพิกัดนะครับ ตรงนี้คือโค้งดอนเมืองนะฮะ นี่นะครับถนนวิภาวดีนะฮะทุกคน ตรงนี้แล้วก็เห็นสนามบินดอนเมืองอย่างชัดเจนนะครับ
รถไฟกำลังจะออกสถานี ดอนเมือง ผู้โดยสารเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติ
ตรงนี้เป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะฮะโอ้โหรถก็เยอะนะฮะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับคนก็เดินทางเยอะนะฮะ ซึ่งสงกรานต์นี้เองนะฮะรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ปรับเวลา เปิดให้บริการนะฮะจากตีห้าเป็นตีสี่นะฮะก็คือเปิดให้บริการเร็วขึ้นนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ โดยเฉพาะผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องบินนะฮะไปเที่ยวตามที่ต่างๆเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่นะฮะหรือว่าไปต่างประเทศก็ดีนะฮะ โอ้โห ช่วง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
บ่ายสามนะฮะก็มีแอร์เอเชียจอดเยอะแยะเลยนะครับ
Doors will open on the left-hand side of the train.
เมื่อกี้ที่ผมมาเอาจริงๆยังไม่เห็นเยอะเท่านี้นะฮะแอร์เอเชียโอ้โหเพื่อนๆดูสิสถานีดอนเมืองนี่ผู้โดยสารเยอะเลยนะครับ ตรงนู้นก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะที่จะวิ่งมาจากคูคตนะฮะแล้วก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงสถานีเคหะนะครับ แถวนั้นก็จะมีสถานีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกสถานีสะพานใหม่นะฮะข้างล่างสถานีสะพานใหม่ก็จะมีตลาดยิ่งเจริญนะครับ แล้วก็มีสถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะฮะทุกคน ก็สำหรับรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็จะวิ่งเส้นพหลโยธินนะฮะทุกคน โอ้โห มีแอร์เอเชียกำลังขึ้นด้วยนะครับ Take off นะฮะ นี่นะครับ
สถานีต่อไป การเคหะ
นี่นะครับเอเชียนะฮะ
The next station is
ตรงนี้ก็เป็นหอดูเครื่องบินนะฮะ
Station.
โอ้โห มี แอร์เอเชีย X จอดอยู่ด้วยนะฮะ นานๆทีเราก็จะได้เห็น แอร์เอเชีย X มาจอดแถวแถวดอนเมืองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ แอร์เอเชีย X นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไปลงที่สุวรรณภูมิเป็นส่วนใหญ่นะครับ
การเคหะ
เพราะว่าถ้าใครจะไป
การเคหะ
นาริตะนะฮะ
Station.
หรือว่าคันไซ ชิโตเซะนะฮะ หรือว่าโตเกียวโอซาก้าฮอกไกโดนะครับ ก็ต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมินะฮะ หรือว่าแม้แต่อินชอนเกาหลีใต้นะฮะ ก็ต้อง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ไปขึ้นที่นู่นนะฮะสุวรรณภูมินะครับ
Doors will open on the left hand side of the train.
แต่ก่อน ก็ขึ้นที่นี่แหละครับ ดอนเมืองนะฮะ นี่นะครับร้านเจเล้งนะฮะ เจเล้งตลาดใหม่ดอนเมืองนะฮะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นในประเทศนะฮะ ก็สามารถขึ้นได้สองที่เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่นะฮะ ขึ้นได้สองที่เลยนะครับ ดอนเมืองก็ได้ สุวรรณภูมิก็ได้นะฮะ
สถานีต่อไป หลักสี่
สถานีต่อไปสถานีหลักสี่นะครับ
Station หลักสี่ Station.
นู่นนะครับ เราก็เห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งอยู่นะฮะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักสี่ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ที่สถานีนี้ We will be arriving shortly at Lak Si Station.
โอ้โห
Passengers can interchange to the M R T
ไลออนแอร์นะฮะ
line at this station.
รู้สึกว่ากำลัง take off นะฮะ เห็นบินสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ไทยไลออนแอร์นะฮะ สถานีหลักสี่นี่ก็เป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะสำหรับใครที่จะไปศูนย์ราชการนนทบุรีไป
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
มีนบุรีหรือว่าไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะ ก็
Doors will open on the left-hand side of the train.
ให้ลง ที่สถานี นี้แล้วก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้นะฮะ ถัดไปอีกนิดก็สถานีวัดพระศรีนะฮะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นห้าง ไอ ที Square นะฮะ ก็สามารถมาได้สะดวกเลยนะฮะสำหรับห้าง ไอ ที Square จะมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ได้หรือว่าสายสีแดงก็ได้นะฮะสะดวกมากๆนะครับ สายสีชมพูนี่ก็จะวิ่งเส้นแจ้งวัฒนะนะฮะ แจ้งวัฒนะแล้วก็รามอินทราด้วยนะครับ
สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง The next station is
นี่นะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะฮะทุกคน
ทุ่งสอง Station.
ถัดไปอีกก็ ที โอ ที นะฮะ โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ นี่นะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีโรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะฮะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี ทุ่งสองห้อง We will be arriving shortly at ทุ่งสองห้อง Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left hand
สถานีทุ่งสองห้องนะฮะ ตรงนี้ก็มีโรงแรมรามาการ์เด้นนะฮะ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์เดลินิวนะฮะ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ
สถานีต่อไป บางเขน The next station is
ตรงนี้ก็มีบริษัทยาคูนะฮะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนด้วยนะครับ ถ้ามามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มาได้สบายนะฮะ จะมาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้นะฮะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาก็ลงที่สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งสถานีก็อยู่หน้ามหาวิทยาลัยเลยนะฮะ หรือว่าถ้ามารถไฟฟ้าสายสีแดงก็สะดวกเหมือนกันนะครับ ลงสถานีบางเขนนะ แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยไปนะฮะ ก็ถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วนะครับ
ประตู
ข้างล่างก็เป็นถนนงามวงวานนะฮะ ถัดไปอีกนิดก็เป็นประเสริฐมนูกิจนะฮะ หรือว่าเกษตรนวมินทร์นะครับ นู่นนะครับ
สถานีต่อไป
ทางวิ่งของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ นี่นะครับ
The next station
โรงพยาบาลวิภาวดีนะฮะ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีวัดเสมียนนารีนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี วัดเสมียนนารี We will be arriving shortly at วัดเสมียนนารี Station.
โอ้โห เพิ่งเห็นรถบัสฮุนไดนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นนะฮะ วิ่งบนโทเวย์นะฮะทุกคน
ประตูจะเปิด
รถบัสเกาหลีซะด้วยนะครับ
Doors will open on the left.
สถานีต่อไปจตุจักรนะครับ
สถานีต่อไป จตุจักร The next station is Chatuchak Station.
ตรงนู้นก็เป็น เอส ซี บี นะฮะ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบริษัทเสริมสุขนะฮะ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตน้ำอัดลมนะฮะ ผลิตเป๊ปซี่นะฮะทุกคน
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
ตรงนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะทุกคน
จตุจักร We will be arriving shortly at Chatuchak Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
อาคารสีขาวๆก็คือ
Doors will open on the left-hand side of the train.
บริษัทปตท. สำนักงาน ใหญ่นะครับ แล้วเราก็เห็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ เห็นโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีปลายทางนะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูสิ เราเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส กำลังวิ่งอยู่นะฮะ ตรงนี้เราเห็นชัดเจนเลยนะฮะ นี่นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ ตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็เห็นมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะฮะ ตึกสีส้มๆคือมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นนะฮะ ส่วนตึกสีเหลืองๆก็คือยูเนียนมอลล์นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นย่านเดปโป้ของสายสีแดงนะทุกคน ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ตรงนี้คือหมอชิดสองนะฮะ ก็เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นะฮะ อีกไม่นานนะครับ พวกบขสก็จะย้ายมาอยู่จุดเดียวกับรถไฟทางไกลนะฮะ ก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมง
สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้าสายตะวันตกและรถไฟฟ้า
สี่สิบนาทีนะฮะ รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็เพิ่งออกไปนะฮะ
น้ำเงิน ได้ที่สถานีนี้ กรุงเทพอภิวัฒน์
เดี๋ยวผมก็จะ
Central Terminal
นั่ง เอ็ม อาร์ ที เข้าบ้านแล้วนะครับ
Station Terminal Station. Thank you for using our services. Passengers can interchange to the West Line and M R T Blue Line at this station. ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
ถึงปลายทางแล้วนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ครับก็ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขอไปคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ